บรรยากาศที่วัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ห้ามคนเมาเข้านะคะ ห้ามคนเมาสุราเข้าวัด ภาพนี้อยู่ด้านหน้าของวัดเลยนะคะ ด้านหน้าประตูทางเข้า ความหมายก็คือไม่อนุญาตให้คนที่ เมาสุราติดยาเสพติด เข้าไปในวัดค่ะ นักท่องเที่ยวจะเดินไปชมข้างในนะคะ เดินไปชมข้างในในวัดร่องขุนค่ะ มองจากข้างนอกนี่สวยมากเลยค่ะ สวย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  สวยเหมือนสวงสวรรค์เลยนะคะ สวยมากเลย แบ่งปันความสวยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยค่ะ ขอความช่วยเหลือค่ะ บริเวณนี้
往前走
เป็นคติธรรมสอนใจดีมากๆเลยนะคะนี่
เดินขึ้นมาได้เลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปขวางทางเดินนะคะ Please keep walking. Don't take a photo block the way.
สวยสวยสวย กำลังเดินเข้าไป ข้างในนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทางเดินค่ะ นี่เป็นทางเดิน ด้านซ้ายด้านขวานี่สวยมากเลย สวยสวยสวย นี่ทางออก
脱鞋，把鞋放在塑料袋里，里面禁止拍照，禁止拍照。从后面是出口。หยิบถุงคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าแล้วถือเข้าไปด้านในเลยค่ะ
ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายรูปข้างใน
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะคะ
นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมากค่ะ โอ้ยวัดร่องขุนเป็นแดนสวรรค์แห่งหนึ่งในโลกนี้เลยนะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวสาวๆสวยๆมาเก็บภาพนะคะ แต่ละท่านนี่ก็อยากเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่ง ได้มาที่วัดร่องขุนค่ะ นักท่องเที่ยวแต่ละท่านก็อยากเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ มีแต่คนสวยๆค่ะ มีแต่คนสวยๆค่ะ สวยทุกที่ค่ะ สวยทุกที่ค่ะ คนก็สวยวิวก็สวยค่ะ สวยทุกมุมเลยค่ะ
3 4 โอเค
<laughs> สวยทุกมุมเลยค่ะ นี่เดินออกมาแล้วนะคะ ไปกราบขอพรพระข้างในแล้วก็เดินออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นทางออก ทางออกค่ะ ทางออกก็สวย ทางเข้าก็สวย สวยทุกที่เลยค่ะ นี่เป็นบันไดทางออก
يطلع لك التايمر.
มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาหลายๆประเทศด้วยนะคะ ที่วัดร่องขุนค่ะ สวยมาก สวยทุกที่เลยนะคะ ทั้งสวยทั้งสะอาด หาชมยากมากเลยนะคะ วัดสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่สนามหญ้านะคะ สนามหญ้าสะอาดสะอ้าน อันนี้เป็นสระน้ำ นี่ทางออกค่ะ บริเวณวัดเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ กว้าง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 มากเลยค่ะ วันนี้ดีใจเป็นที่สุดเลยค่ะ ที่ได้มาวัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย ได้มาจริงๆเลยค่ะ มีแต่เห็นภาพในทีวี แล้วก็ตามสื่อต่างๆค่ะ พอมาเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วเนี่ยโอ้ ว้าวเลยค่ะ อาจารย์เฉลิมชัยนี่สุดยอด มาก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 ที่สุดในโลกเลยนะคะ อาจารย์สร้างสรรค์ขึ้นมาได้นี่ ด้วยความตั้งใจด้วยความ เหน็ดเหนื่อยนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะคะ ทุ่มทั้งแรงกายทั้งแรงใจแล้วก็ ทั้งเวลา เห็นความตั้งใจของอาจารย์วิเศษมากที่สุดเลยค่ะ สุดยอด แต่ละท่านที่มานี่พูดเสียงเดียวกันเลยค่ะ บอกว่าประทับใจมากที่สุดเลย เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ มีภาพอาจารย์เฉลิมชัยรอต้อนรับพวกเราค่ะ ใครที่เดินเข้าประตูมาก็จะเห็นภาพอาจารย์เฉลิมชัยยืนยิ้มแฉ่งรอต้อนรับทุกๆท่านอยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย